อุ้ยน่ารักซะด้วยนางฟ้า โควิด-19 ติดอยู่ที่ปอด คิดถึงเธอตลอดอยู่ที่คุณนะครับ
พูดกับฉันเหรอคะ
สวัสดีครับไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อฟ้าค่ะ
ชื่อฟ้า ส่วนผมชื่อจอร์จนะครับ
คนอะไรชื่อเฉยชิบหาย
ดูโฮมมีเฟอร์นิเจอร์ แล้วคุณล่ะมีใจบ้างยังครับ
พอดีที่บ้านไม่เลี้ยงสัตว์อะค่ะ
ไม่เลี้ยงสัตว์ ผมจะพาคุณไปเดินดูรอบดูโฮมสนใจไปกับผมไหมครับ
ไม่สนใจเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกค้า
ครับ
คุณลูกค้าสนใจชิ้นไหนเป็นพิเศษไหมครับ ถ้าไม่สะดวกขนกลับบ้านสั่งออนไลน์ได้นะครับ ทางเราส่งถึงบ้านเลยครับคุณลูกค้า
โควิด-19 อยู่ที่ปอดคิดถึงตลอดอยู่ที่คุณนะคะ
มุกเรามุกเรา
พูดกับผมเหรอครับ
ใช่ค่ะ ว่าแต่สุดหล่อชื่ออะไรนะคะ
ชื่อสมศักดิ์ครับ นามสกุลสมศรีเรียกสั้นๆว่าศรีก็ได้ครับ
ชื่อเท่จังเลยนะคะ
คุณนะครับ
ชื่อฟ้านะคะ
อ๋อฟ้า คนอะไรชื่อฟ้า ชื่อไม่เหมาะกับหน้าตัวเอง
ฮะ
อ๋อไม่มีอะไรครับ
มีแฟนหรือยังคะ
จริงๆแล้วก็ยังไม่มีหรอกครับ แต่ผมก็มีคนในใจอยู่แล้ว ต้องขอโทษด้วยนะครับ
วันนี้วันอะไรของฉันเนี่ย เจอคนหล่อก็นก
เอา
อ้าวคุณ โซฟาโซ
คุณฟ้า ฟ้าไปแล้ว
ขอโทษนะครับพี่
ว่าไงครับน้อง
บ้านพี่มีต้นไม้ไหมครับ
ไม่มีครับ
ดีเลยครับ
ทำไมอ่ะ
เราจะได้ไปเริ่มต้นใหม่ด้วยกันไงล่ะครับ
มันจะดีใช่ไหมน้อง อุ๊ย มันจะดีใช่ไหม
ผมแอบดูพี่ตั้งแต่พี่เดินเข้ามาแล้ว
มันจะดีใช่ไหมน้อง
พี่นี่น่ารักเหลือเกิน เนี่ย ผมมองพี่ตั้งแต่แรกเลยรู้เปล่า
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์และกดติดตามของเราด้วยนะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม